สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตรงนี้แหละ ตรงนี้มีตีนนะตีนตีนตีน ตีนอยู่ไหนตีน ตีนตีนตีน มองไม่เห็นตีนเลยงง ไหนตีน ไหนตีน ปล่อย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  ตีนตีนตีน ตีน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  ตีนตีนตีน อะไร ฮะ เอาไว้ก่อน ไวเพิ่ม ตีนอยู่ไหนตีน กึกกึกกึกเนี่ยตีนอยู่ไหน ไหนตีนเจอแล้วตีน ตีน ออกมา อ้าวหาย ตีน ตีนหายไปไหน ใครยิง เชี่ย ยิงตีน ตีน ไปล่ะ เจ็บเจ็บ
Double kill.
ตีน
Triple kill.
ตีนเกือบตายตีน กระเป๋าตีนกระเป๋า เดี๋ยวดิ อยู่ไหน ตีนมาอีกแล้ว ตีนมาอีกแล้ว เอ้าตีน
Quadra kill.
โอ้โห เกือบตาย ชิบหายตีนตีนมีตีนตีนอีกแล้ว
Dominating.
ชิปอัปเดต MP5 ใช่แล้ว ชิปอัปเดตมาด้วยแจม แจม แจม กระแทะ ซ่อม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  ซ่อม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 30 ตัว ถ่ายรูปถ่ายรูปเจ๊ อะไรเนี่ย เอา นี่อะไร โอ้ไม่เอา นี่ละ ตีน ออกมา ไม่เอา MP5 2มี3แล้วไม่เอา2หายตีนลงมาแล้ว ตีนอยู่ไหน ตีน โอ้โห เป็นของหนักด้วย M60 ตีน ซ่อม airdrop อยู่ไหน airdrop ด้านซ้ายชิบหาย ตีนมาแล้ว
Rampage.
ตีนตีน airdrop airdrop ไป25 ตัว25 ตัว25 ตัว ตีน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 78 78 56 78 90ตีน1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8ตีน ไปเร็วตีนตีนตีน airdrop airdrop ตีนตีนตีน อยู่ไหนนะตีนเนี่ย โดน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 อยู่ไหนโดนมีไหมโดนแถวนี้โดนโดนไม่มีด้วยเอา อยู่กลางวงเอา ตีนตีนตีน อย่าค้างก็พออย่าแหลกก็พอ ตีนตีนตีน ฝนตก ฝนตก แล้วชอบแหลก เชี่ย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  นี่มา มา
Killing spree.
ขอใส่ ขอใส่ กอสายกอสาย ใครใครใคร เชี่ยเชี่ย
Killing spree.
ลูกปืนลูกปืนลูกปืน ลูกปืนกอซ่า เอ้าบ่มีเสย สกินทัศยะ ปล่อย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  ปล่อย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 18น่าจะมีคนนะเนี่ย นี่ไง ไหนนะคน แดงทั้งเถือกเนี่ย ใส่ละคนอยู่ใส่ อยู่หมองไหนคน โอ้ยสายสลิงก็เสือกยาว อยู่ไหนนะอยู่ไหนโอ้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเว้ย ข้างหลังเว้ย ใส่ละ เชี่ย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 เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เอ้าใครยิง
Killing spree.
ร้อยด่ากันเสย กระสุนกระสุนกระสุน กระสุนกระสุน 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 ขอใส่อีกเหมือนกันเชี่ย เกือบโดนนะเนี่ย โดนแล้วล่ะ8ตัว8ตัวจะรอดไหมหนอ จะรอดไหมหนอ8ตัว8ตัว8ตัว6ตัวแล้ว อยู่ใส่หนออยู่ใส่หนอ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
Killing spree.
5ตัว ใส่หนออยู่ใส่หนอ กินกินกิน กินไม่ได้เต็มแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ4ตัว น่าจะคนนะเนี่ย เชี่ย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  เชี่ยเชี่ย
Killing spree.
3อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ไหนนะ อยู่นะ อยู่ไหนนะ2ตัวอยู่ไหนนะวิ่งอยู่ไหนนะ วิ่งอยู่ไหนวิ่งอยู่ไหน เราไม่เห็นนายเลยนะ นายอยู่ไหน เชี่ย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 ใครยิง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 กู แหมคน อยู่ไหนอยู่ไหน
Killing spree.
ตายยังตายยัง เป็นกองไปแล้ว อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง น่าจะคนนะเนี่ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนหนู อยู่ไหน ออกมาเลย5 6 7 8 9 4ตัว ไม่ใช่สิเหลืออยู่2ตัว มาอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาสิออกมาสิ ออกมาสิ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนล่ะ เจอแต่กุ๊กกุ๊กว่าอยู่นู่น อยู่ไสอยู่ไส อยู่ไสนะอยู่ไส ออกมาเลย ออกมาออกมา ออกมาดิออกมาดิ คนนั้นเนี่ยโอ้โหอยู่นั่นไง
Killing spree.
โอ้ยออกมาโง่ๆเนาะ รออยู่แล้ว รถเก๋ง ซีดานคันนี้ มารออยู่นานแล้วครับ มา โอ้ ล้มต่อเนื่อง3ตัวเลยเหรอไหนดูซิมีอะไรมั่ง โอ้ ไหนไหนตัวแรกตัวแรกนี่ไง ล้มหนึ่งหัวแตก ตัวที่สองมาชิบหาย 2 2ตัวที่สามอยู่ข้างไหน เขาอยู่ข้างบน สันแอ้ลอยตูดตูดบาน เกือบตาย เพื่อนดูเราด้วยนะ take care เราด้วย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  ดูแลเราด้วยนะ ไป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 ดูแลเราด้วย นี่ไปกีฬา ไปกีฬา อยู่ใส่นะอยู่ใส่ นั่นนะต้องบอสต้องบอสเพื่อนช่วยกูด้วยไอ้สัส ซอยกูแน่ ซอยกูแน่
First blood.
ซอยกูแน่กันยัง โอ้ย เอาสู้เขาเพื่อนสู้เขา สู้สู้
Triple kill.
กูไปละ แพ้ก่อนได้เปรียบเว้ย แพ้ก่อนได้เปรียบแพ้ก่อนได้เปรียบ มึงกับมึงกูหนีกูนอนอยู่นั่นหมูเอ้ย take care กูแน่ อย่าลืมมึงกูมึงเรียนอย่างเดียวนะโอ้ นะไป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  ไป อย่าลืมมึงกูได้หรอ มึงวะ มึงจะมึงกูปะ มึงกูหรือมึงกูมึงดูแลกูนำ ดูแลกูด้วยดูแลกูด้วย ดูแลกูด้วย ทางขวาทางขวา ทางขวา ทางขวา ยิงที่ละมึงยิงที่ละยังหนียิงที่ละเพื่อนโอ้ย เพื่อนเอ้ยเพื่อน บ่ยิงเลยกล้าแต่โลก กูคอนอีกแล้ว เอา3 2 3 2 3 1
Double kill.
อ้าว
Double kill.
กูรอดละกูรอดละ กูรอดละ 3 1 3 2 ไปเพื่อน ขึ้น
ของอยู่นี่
เอามียัง ของอยู่ไหน มีอะไรให้ นี่ละ
ขอของหน่อย
รอดบ่นี่
ขอบคุณนะ
ตายก่อนทุกเทื่อเลย ให้กูเปิดงานทุกเทื่อเลยมึงเนี่ย ดูแลกูเลย ดูแลกูมั่งเพื่อนเอ้ย ให้กูเปิดงานอยู่เลย สิไปกูเปิดงานอยู่บ่งานเนี่ย
First blood.
ไปไปไป ไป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  เปิดงานอ๋อ เปิดแม่งกันนะ
ช่วยด้วย
อยู่ไสล่ะเพื่อนโอ้ไปลงไกลแท้ ไปตายสูงแท้ ข้างหลัง ข้างหน้า
ไปตรงนั้น
หนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งตัวสวย จบ สวยสวยสวย
ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
มามีหยังให้
ขอของหน่อย
จัดเต็มอ่ะจัดเต็มอ่ะเลยอยู่100อ่ะ ไปเพื่อน ดูแลกูด้วย
ขอของหน่อย
อย่าลืมดูแลกูด้วย กูบ่เห็นคุณนายกูเลยทำงานเลยเนี่ย คุณนายคนอื่นเขาทำงานบ่คุณนายกูบ่เห็นทำงานเลย เห็นทำงานคือเดียวบ่ขึ้นมาอีกเลย โอ้ฟาดระเบิดใส่เลย ใส่ละ ใส่ละไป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  อยู่ข้างหน้า เชี่ย เชี่ยเอ้ยโอ้โหเชี่ยยิงตูดกู
พบศัตรูแล้ว
ไอ้สัส แม่ง หล่อซะตูดบานเลย แน่จริง เอาเพื่อน แจม
ขอบคุณนะ
แจมเพื่อน แจมเพื่อน มาเลยขอบคุณครับ
พบศัตรูแล้ว
น่ารักแท้
ช่วยด้วย
อยู่ไสล่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ไส ใช่ล่ะ
Double
ต้มน้ำตายกัน ตาย
ขอบคุณนะ
ตายไปมึงตายไป ตายไปมึง
Double kill.
ต้มน้ำ สิรอดบ่ ด่านนี้บ่ค่อยถนัดปานใด ไม่ถนัดพื้นที่ ลูกสอง ลูกสอง ประชาชิด ไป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 เพื่อน ไปไหม ขาหมูแล้วไป ถือยิ่งก็บอกกูนำ กูสิแล่นหนี
พบศัตรูแล้ว
ไป
ช่วยด้วย
ไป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  ไปไปไป ไป ตายหนึ่ง ถือกูแลนส้น ไป
พบศัตรูแล้ว
ไปไป ก้มหน้า ใส่ใส่ใส่ เพื่อน เพื่อนดาวเหรอ เชี่ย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  กูอีกแล้ว มาไปซอยไหม ถือเขาดักซ้ำ
เยี่ยมเลย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเพื่อน ศูนย์คมยิงสวย
Triple kill.
เก่งมากเพื่อน เก่งมากเพื่อน เก่งแล้วเพื่อนเก่ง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  จำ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  ยังไงก็ชนะ